เกษตรบ้านๆสวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดู ต้นกระเจี๊ยบแดงนะฮะ กระเจี๊ยบแดงกำลังออกดอกนะครับก็ที่บ้านป้าแดงเหมือนเดิมครับวันนี้เรามาขายขนมที่บ้านป้าแดงเนาะ ก็จะพามาดูกระเจี๊ยบแดงออกดอกนะฮะนี่ เป็นกระเจี๊ยบนะครับที่จะเอาไปต้มทำน้ำกระเจี๊ยบนี่แหละครับ ดูดอกดูดอกดูดอก นี่ฮะดอกกระเจี๊ยบนะ นี่ฮะมีหลายต้นมากเลยนะครับนี่นะฮะ กำลัง ได้เก็บเลยฮะนี่เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะได้เก็บแล้วครับเนี่ย นี่เป็นกระเจี๊ยบแดงพันยักษ์นะฮะ เป็นกระเจี๊ยบแดงพันยักษ์นะครับเพื่อนๆนะฮะ นี่นะฮะ กระเจี๊ยบนี่ก็เป็นยานะครับบำรุงนะฮะบำรุงนะคนจีนจะเอากระเจี๊ยบแดงมาต้มกับพุทราจีนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่ฮะให้ดูโอ้โห เยอะมากเยอะมากนะกระเจี๊ยบแดงนะฮะ นี่ฮะนี่ฮะ นี่จะให้ดูนะครับมีดอกด้วยนะฮะนี่ก็เป็นดอกกระเจี๊ยบนะฮะ นี่ก็เป็นดอกกระเจี๊ยบนะนี่ฮะดอกกระเจี๊ยบนะฮะโอ้ my god นะฮะเพื่อนเคยเห็นดอกกระเจี๊ยบกันหรือเปล่าครับ นี่เกษตรบ้านๆก็จะพามาชมเกี่ยวกับธรรมชาติแล้วก็ พืชผักสมุนไพรนะครับนี่อันนี้งามมากเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่นะฮะนี่ฮะ นี่ฮะเจี๊ยบนะฮะนี่ตกลงไปถึงข้างล่างเลยนะครับดูนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะกระเจี๊ยบ นี่ฮะ ให้ดูนะฮะนี่เราจะให้ดูดอกใหญ่ๆนะครับนี่ตรงนี้ นี่อย่างเงี้ยโหดอกใหญ่มากนะฮะกระเจี๊ยบ นี่ให้เพื่อนๆชม นะ ป้าแกก็จะเป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็จะปลูกดกมากครับเราก็จะให้ดูไปเรื่อยครับโอ้ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับอย่างเงี้ยครับ นี่คือกระเจี๊ยบนะครับโอ้โหแต่ละกิ่งเป็นไงครับเพื่อนๆดู นะฮะนี่ฮะ จะลงมาเรื่อยๆนะครับนี่โอ้นี่ก็นี่ดอกกระเจี๊ยบนะ ใครเคยเห็นดอกกระเจี๊ยบบ้างไหมนะครับ นี่ฮะดอกกระเจี๊ยบนะสวยมากเลยฮะ สีแดงนะฮะดอกกระเจี๊ยบนะฮะ นี่โหกลุ่มนี้ครับเนี่ยโหนี่ฮะ หลายบาทนะครับกระเจี๊ยบเนี่ยทำไปอบแห้งแล้วนะครับเป็นยา สมุนไพรจีนได้ด้วยนะฮะ ให้เพื่อนๆดูนะกระเจี๊ยบใช่ไหมครับดูนะครับความงามของต้นกระเจี๊ยบนะฮะ นี่เราก็จะมาให้ดูกันหลายๆอย่างครับแล้วดูครับดูหลังใบครับจะมีสีแดง ต้นอ่อนนี่ก็เอาไปต้มเป็นยาได้นะฮะต้นอ่อนที่แบบเพิ่งเกิดประมาณไม่เกิน1 ฟุตครับ ดูนะโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ จะให้เพื่อนๆดูฮะ นี่ฮะ โอ้ดอกงามมากครับกระเจี๊ยบนี่ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ลาไปด้วยดอกกระเจี๊ยบสวยๆนะฮะ นี่ฮะ โอเคครับ